อ่าข้อต่อเก่าแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ใหม่ได้นะครับ ด้วยวิธีการต้มซึ่งนับว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ต้องการประหยัดงบประมาณและมีเวลาว่างก็ทำไปนะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ วิธีการก็คือตั้งน้ำให้เดือดนะครับ พอเดือดแล้วก็นี่จุ่ม จุ่มไว้สักพักแล้วก็เอามาขึ้นดูนะว่าขยับดูนะออกไหมถ้าไม่ออกก็จุ่มใหม่นะครับ อย่างนี้ขึ้นมาแล้ว ผมก็ลองขยับดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง ยัง ยังก็จุ่มต่อ จุ่มได้ระดับหนึ่งแล้วนะ คราวนี้เราก็มาดูนี่นะ ว่าจะออกไหม โอ้เห็นไหมโอ้โห ง่ายเลยไหมเรียบร้อยเราได้ อันนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้หนึ่งอันแล้ว อ้าว เรียบร้อยไหมออกมาแล้วหนึ่งอัน อ่าอันนี้ง่ายเลย เรียบร้อย เราก็ได้ข้อต่องออีกหนึ่งอัน นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่สำหรับผมแล้วก็ถือว่าโอเค ใช้ได้เลยนะครับ และแล้วใครต้องการที่จะเอาเศษข้อต่ออย่างเงี้ยเก่าๆมาใช้ประโยชน์นะครับ ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องซื้อใหม่ประหยัดเงินก็เอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ